สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็จะเดินทางไปยังไร่อุชาที่เขายายเที่ยงนะครับ ก็จะไปกางเต็นท์กันในวันที่ 2 มกราคม 2569 วันนี้ก็ถือว่า รถค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ หนาแน่นนะครับวันนี้นะ ใครที่กำลังเดินทางกลับกรุงเทพก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กลับก็มาแวะเที่ยวที่เขายายเที่ยงกันก่อนได้นะครับ ตอนนี้รถก็ ไหลได้เรื่อยๆนะ ไม่ถือว่าไม่เยอะนะครับ สำหรับเขายายเที่ยงนี่มีลานกางเต็นท์ค่อนข้างเยอะเลยนะ ก็มีให้เลือกหลากหลายมากของผมไปไร่อุชาไร่อุชาจะอยู่
อุไรชา
ไร่อุไรชาจะอยู่เกือบสุดของเขายายเที่ยงเลยด้านบนนะครับ ส่วนใครที่สะดวกที่จะเป็นบ้าน นะ เป็นบ้านเป็นห้องพักก็มีให้เลือกเช่นกันนะครับ แต่ก็ต้องลองค้นหาดูนะ
เดี๋ยวนี้มีแล้วมีเยอะเลยพี่บี
ใช่ก็นั่นแหละแต่ไม่รู้ที่ไหนไงก็ต้องให้ค้นหา เราไม่รู้ว่ามีที่ไหนบ้างนะ
ภูล้านดาวมาดูดาว
โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่แยกเขายายเที่ยงหรือตรงเรือนจำคลองไผ่
แยกคลองไผ่
เราจะไป
ปากทางคลองไผ่
ที่นี่ต่อนะครับ ผมไม่ได้ไปกรุงเทพนะ ผมจะไปกางเต็นท์ ก็ที่เหลือก็ไหลไปเห็นไหมอย่างเยอะนะครับ
เผื่อใครมีแผนมาไว้ดูเส้นทางนะ
ใช่ แล้วก็พาชมเส้นทางเขายายเที่ยงไปในตัว วันนี้เผื่อใครอยากจะแวะก่อนกับกรุงเทพนะ ไม่ได้อูหาว่าไป
อือหือ
เยอะเหมือนกันนะ โอ้โห เส้นทางเขายายเที่ยงตอนนี้รถ ชะลอตัวแฮะ ไม่รู้ว่าชะลอตัวเพราะว่าจอดซื้อของหรือว่า รถเยอะ
เขาใหญ่สองอ่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันข้างบนนะจะเป็นอย่างไรนะครับ
เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ตอนนี้เราถึงแยกที่จะไปภูล้านดาวแต่ผมไม่ได้ไปนะ ผมเลี้ยวขวา เอ้ยผมเลี้ยวซ้าย ถ้าเลี้ยวขวาตามกระบะคันเมื่อกี้คือไปภูล้านดาวนะครับ
แต่เราจะไปเส้นทางที่ไปจุดสูงสุดของเขายายเที่ยง
ใช่ แล้วก็เนี่ยมีการขับ ATV ด้วยนะ ถ้าใครอยากขับแบบ Adventure นะก็มีให้เช่า
ก็มีร้านให้เช่า
ผมไม่รู้ว่าชั่วโมงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมยังไม่เคย มาขับที่นี่นะครับ
อืม
เขาเปิดไฟเลี้ยว เขาน่าจะ เข้าจุดจอดป่ะ
แต่ว่าป๊าป๊าเขาอยากแบบเขาอยากมีสักคันหนึ่งเวลาเราไปเที่ยวไหนอะไรเงี้ยเราก็ขึ้นรถมาด้วย
จะต้องคันเล็กไง
แต่แค่นี้ของก็เต็มรถแล้ว
เรามีความฝันว่าเราอยากมี ATV เนี่ย
อืม
เอาไว้ท้ายกระบะ
อืม
เวลาที่เราไปดอย
หรือเราไปสวนเราอะ
ไปเที่ยวอะไรเงี้ย เราก็จอดรถแล้วก็เราก็ขับ ATV นะครับตอนนี้ผมโดนกดดันด้วยแก๊งมอเตอร์ไซค์
เออ
<laughs> อยู่ด้านหลังนะ
เออนำทางพาเขาไปเลย
มีหลายคันมากเป็นรุ่นใหญ่นะเป็นรุ่นใหญ่ไม่
วัดเขายายเที่ยงใต้ตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วนครราชสีมาเดี๋ยวเราก็จะแบบเป็นการท่องเที่ยวที่ผ่านวัดแล้วก็ผ่านเมรุนี่ข้างหน้า
ใช่รุ่นเล็กนะครับ ชึบ อันนี้คันเร่งแทบไม่ได้แตะเลยเนี่ยต้องปล่อยไหลขนาดปล่อยไหลยังไหลเร็วเลยอ่ะ
นี่ผ่านเมน แสดงว่าเรามาถูกทางนะถ้าเราผ่านเมนเนี่ย
ใช่
วานบนเขา ลานกลางเต็นท์อีก300 เมตร
ในจุดนี้เราจะถึง
โอ้ยนี่เขาลาดปูนแล้ว
ใช่ดีขึ้นทำดีขึ้นเยอะเลย
โอ้ยรถเก๋งรถเก๋งถนนมันก็แคบนะทุกคนไม่มีไหลทาง
ใช่มันก็ต้อง คือเวลาขับถนนพวกนี้ถ้าสมมุติว่าเรามีจังหวะที่จะหลบ ลงซ้ายลงดินได้แล้วก็หลบไปเลยนะครับเพราะว่ามันแคบจริงๆ
อืม อืม อืม
ถ้าวิ่งกันตามถนนปูนที่ขีดเส้นไว้เนี่ย
โอ้ยป๊าป๊า
เวลาสวนกันมันก็จะแบบเฉียดๆกันเลยนะ
นู่นลานการกลางเต็นท์ติดภูเขาเลยสวย
นะ ว้าว
ที่แถวเนี้ยเมื่อก่อนแบบ ยังไม่มีอะไรเป็นป่านะ เดี๋ยวนี้เริ่มแบบ มีห้องว่าง
เนี่ยลงดินไปเลย
เออ
เพราะว่าถ้าอยู่บนเลนน่ะเบียดกันแน่นอนครับ
อืมถนนมันแคบ
เราเป็นรถกระบะเราหลบให้เขาได้เราก็หลบไปเลยครับ
อืมใจดีจัง เดี๋ยวถูกซอยไหมเนี่ย ถูกถูก
ถูกแล้วครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะไปเจอนั้นละ
ใกล้แล้วครับ จะเจอจุด signature แล้วถ้าใครอยากดูของเขายายเที่ยงที่เขาชอบถ่ายลงว่าชันมากชันจริงอะไรเงี้ย
อืม ใครที่อยู่ในคลิปนี้คือ
จะได้เห็นแต่พูดจากใจคนที่มาบ่อยอ่ะจะบอกว่ามันก็
จะได้ ไม่ได้น่ากลัว
ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่หรอกครับเมื่อเทียบกับหลายๆที่เนาะ
อืมเพื่อนๆแวะมาเที่ยวได้
มันแค่ทางสั้นๆเอง สั้นมากครับแป๊บเดียวเองนะครับ ไปใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เมื่อก่อนอ่ะจะเป็นหินใหญ่ๆเต็มเลยแล้วก็มีแพะด้วยเฮ้ยอันนี้เขาทำแล้วเนี่ย
โอ้ ใช่ใช่ แต่อยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่เราขึ้นเนินชันนะ เราอย่าไปจี้ตูดคันข้างหน้าหรือไปใกล้กันข้างหน้ามากให้เว้นระยะเพื่อให้เราเว้นส่งอย่างเงี้ยครับผมไม่ตาม Fortuner เลยนะ Fortuner อยู่ข้างหน้าผมเพราะว่าผมต้องการจังหวะเร่งนะครับ แต่ของผมไม่มีปัญหาหรอกรถผมอะ นี้ผมก็ใช้เป็นเกียร์ manual ของออโต้เป็นเกียร์2นะครับนี่ผมก็ลง
ก็คือตอนนี้เธอตกไปอยู่
ผมไม่กลัวเพราะว่าตอนนี้ผมเปิดขับเคลื่อน4ล้อนะผมจะวิ่งยังไงก็ได้
โอ้ยเขาทำทางให้แล้ว
แล้วแต่ผม เนี่ยผมต้องหลบให้เขาเนี่ยเห็นไหมตา
อืม เมื่อก่อนนะอยู่อย่างเงี้ย
ใช่นี่เห็นข้างหน้ากันไหมทุกคนที่รถกระบะกำลังขึ้นไปกำลังลงมากัน
นี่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 แหละนี่แหละ
อันนี้นะครับผมต้องบอกเว้นช่วงเอาไว้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นด้วยเกียร์ D ให้ทุกคนดูนะว่าทำยังไงนะครับมาถึงจุดนี้ให้คุณกดไปเลยนะ เกียร์รถกระบะด้วยรถกระบะไอเกียร์ธรรมดานะครับคุณใส่เป็น
เออกลัว
เกียร์1ขึ้นไปเลยนะครับเห็นไหมคุณจะผ่อนนะ ไม่ว่าจะขับออโต้หรือเกียร์ธรรมดาไม่ต้องผ่อนนะครับเหยียบขึ้นไป เกียร์ดีก็ขึ้นได้ครับเกียร์ดีก็ขึ้นได้เห็นไหมเสร็จแล้ว ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ คือบางคนน่ะพอไปจี้ตูดตรงเนินเมื่อกี้แล้วเขาเรียกว่าอะไรวะต้องยกคันเร่งเพราะว่าติดคันหน้าแล้วจะเหยียบส่งต่อรอบมันตกพอรอบมันตกรถคุณอาจจะไม่มีกำลังไปต่อนะครับ
ไร่อุไรชา
นี่ไงเราถึงละการกางเต็นท์ไร่อุไรชา
ลานกลางเต็นท์บ้านพักโฮมสเตย์ วันนี้เราพักทั้ง กางเต็นท์แล้วก็บ้านพัก
บ้านใช่
เพราะว่าเรา
บ้านไร่อุไรชามีบ้านอยู่หนึ่งหลัง
อืม
มีทั้งหมด3ห้อง เป็นแบบโซลาร์เซลล์นะครับไม่มีน้ำอุ่นไม่มีตู้เย็นไม่มีอะไรนะ
อืม
เปิดไฟได้อย่างเดียวนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงถนนดิน
ลมไม่แรง
นะครับ
บ้านนี้บอกเลยลมไม่แรง
มีช่วงถนนดินถ้าเป็นรถเก๋งก็ ใช้ความเร็วต่ำแล้วกัน เพราะว่าเสี่ยงต่อการช่วงล่างขูดนะครับ
ที่บอกว่ามาสบายๆอะคือเราอะกระบะ
เราเป็นกระบะไม่ได้โหลดนะผมเป็นกระบะสูง ผมยังไงก็ได้อะผมไม่กังวล ถ้าเป็นเอาอีกคันหนึ่งมาคงจะวิ่งลูดเล่นแล้วแหละ
อืม
เมื่อก่อนเอาอีกคันหนึ่งมาทำช่วงล่างมาวิ่งเส้นนี้ครับ ผมวิ่งอยู่ประมาณ30อะ ลูดเลย เล่นลูดเล่นอะ
ดูดิเมื่อก่อนเขาปลูกมะม่วงไว้เนี่ย เนี่ยถ้าที่เนี่ย
สวัสดีครับ45ท่านครับตอนนี้ผมอยู่ที่เขายายเที่ยงครับ ผ่านจุดไคลแม็กซ์มาแล้วนะครับกำลังจะไปผ่านอะไรนะ campsite เนาะ
อืม
มี campsite มีอะไรอีกนะอันนึง
SSB
ไม่อีกอันนึงอ่ะที่เราไปกินกาแฟจำไม่ได้ชื่ออะไรอ่ะอีกที่หนึ่งอ่ะมันจะมี
มาดูดาว
campsite ก่อนแล้วก็อีกที่หนึ่ง
จำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้ รถโอ้วันนี้คนมาเที่ยวเยอะครับผม
อืมฝุ่นนี่แบบ
ถ้ามาก็ไม่ต้องขับเร็วก็ได้
อุ้ยนี่ไง ATV
นะ มี ATV น้อยด้วย เดี๋ยวนี้ธุรกิจ ATV แถวนี้เริ่มเกิดขึ้นเยอะนะ เอาจริงๆเนี่ยผมมีทางลัดด้วยนะ ทางลัดที่จะไปไร่อุไรชาสำหรับรถกระบะคันนี้นะรถคันอื่นผมไม่รู้จะไปได้ไหมแต่ไม่อยากไป มันค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรวะ Adventure นิดนึง ต้องลุย
ไร่ภูฟ้าป่าฝนอุ้ยชื่อเพราะจังเลย
ฟ้าอันนี้ ตอนนี้มีลานกลางเต็นท์เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมขอหันกล้องไปทางด้านขวามือนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วลานจะอยู่ทางด้านขวามือนะ เฮ้ยลานนี้ก็น่าสนใจนะครับลานเปิดใหม่แล้วก็มี ภูผาการ์เด้นวิวนะครับ อันนี้เป็นร้านอาหารด้วยนะที่ดูอาหารแล้วก็ที่พัก
บอกแล้วว่าที่พักเยอะแล้ว
เยอะใช่แต่ว่าก็ต้อง
เพราะตอนกลับมาจากกรุงเทพอะแล้วมองดูมองขึ้นมาเป็นไฟแบบทั้งภูเขาเลยอะ
เลือกดู โอ้ย โอ้83คนเลยเหรอตอนนี้
โห
โอ้ขอบคุณมาก
ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ
ไปเที่ยวด้วยกันครับไปกางเต็นท์เขายายเที่ยงครับ คนเยอะมากนี่หันกล้องอีกได้ไหมเนี่ยคุณจะเวียนหัวไหม
ได้ได้ ไม่เวียนหรอก
ผมอยากให้ทุกคนดูตลอดทางที่ผมไปอ่ะ นี่โอ้ย
แล้วก็กำลังสร้างโฮมสเตย์รีสอร์ท
<laughs> หัน ผมหันได้แค่นี้นะ อันนี้มีเป็นลานกางเต็นท์อีกเหมือนกัน
ดาวอินค่ะ
นะครับ ดาวอินคา นะแต่ว่าตรงนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นวิวนะเรียกว่าเอาบรรยากาศแล้วกัน
อืมได้อยู่เนี่ยฝั่งนี้
หมายถึงอาจจะไม่ได้เห็นลำตะคองอะไรไงที่เป็นวิวอะไรเงี้ยเออ
อืมอืม ถ้าต้องการความ private ส่วนตัว
ใช่ แต่เดี๋ยวนี้ถ้ามาที่นี่เนี่ย บางที่เขาไม่รับ walk in นะทุกคนต้องจองมาก่อนนะครับเพราะว่าผมมาล่าสุดตอนนึงอ่ะ ไม่แน่ใจมาวันอะไรนี่เนี่ยเขาไม่ได้เปิดประตูตลอดเวลาละ
อืม
เขาจะเปิดเฉพาะเวลาที่มีคนจอง
อืม
เท่านั้นนะครับ เผื่อทุกคนอยากมาแล้วแบบอยากปุ๊บปั๊บมาเลยอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่บางที่มันอาจที่เราอยากจะมาเขาอาจจะไม่ได้เปิดรับ
ที่กล้องมันสั่นอะไรแบบนี้เพราะว่าถนนนะทุกคนดูถนนนะ ในจออาจจะแบบ ไม่ชัดอะเนาะ
เออเรียกว่าน้องๆกอเซโลได้ไหมฝุ่น
ได้ได้
ก็แต่ว่ากอเซโลฝุ่นกรึบกว่านี้อีกนะ
เออเออ
มีใครเคยไปกอเซโลไหมครับ ที่กำลังดูอยู่นะผมขอพูดไปเรื่อยแล้วกันนะ กอเซโลก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ผมไปมาแล้วแบบฝุ่นแม่งกระจายมาก รถจากสี ดำๆเนี่ยกลายเป็น
ส้ม
สีส้มโอวัลตินเลยอะ
ดูสีถนนที่นี่ก็ได้เอาพูดถึงที่นี่แหละ
เออใช่
เออ
นี่ไงไปแล้วครับมอเตอร์ไซค์ครับผม นี่เขาขี่อย่างนี้จะมัน นะ
แต่ที่นี่มันพัฒนาได้ดูดิเสาไฟฟ้าแรงสูง
อู้123คนแล้ว ทุกคนไปเที่ยวกับผมกันนะ อีกสักประมาณไม่เกิน15นาทีผมก็น่าจะถึงจุดหมายผมแล้วล่ะ
คือถ้าอยากมาพักจริงๆแบบไม่มีไฟฟ้า ไม่มีอะไรเลยอะ เออ
กล้องเป็นไง จะได้เอาสายไทซีเสียบทีหนึ่งให้หน่อยกระตุกมันหน่อย อ๋อเสียบชาร์จ
อู้คนดูเยอะอะ
ใช่ขอบคุณมากเลยเนี่ยว่าทุกคนชอบใช่ไหมเนี่ย
ฝากกดติดตาม
ใช่กดติดตามได้นะ
บิ๊ก
เผื่อผมจะได้เวลาไปเที่ยวไหนผมจะได้ไลฟ์สดให้ดูบ่อยๆ
อุ้ยบีเอ็มบีเอ็ม
มี BM มาด้วยจริงๆมาได้ครับไม่ได้น่ากลัว
เดี๋ยวดูรถเพื่อนเราว่าเขามาได้ไหมเพราะว่าค่อนข้างจะโหลดอยู่นะ
BM อีกคันนึงที่เขาจะมาพักไม่รู้เขา
เออ
BM มาเปล่าแต่คันนั้นเป็นโหลดกว่านี้อีก
เออ โหลด
โหลดแบบโคตรโหลดเลย
ดูสีกำแพงดิเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน
อันนี้เรามาถึง เดี๋ยวผมดูก่อนนะ
อันนี้ร้านอะไรเอ่ย
น่าจะเป็น campsite นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ
อ๋อ ใช่ใช่ ใช่
ตอนนี้อยู่ campsite แล้ว
ขวามือ
Campsite ต่อไปก็จะเป็นอ๋อแพนโดล่า
อืมแพนโดล่า
แพนโดล่าที่เรามาอีกทีนึง
คือ campsite นี่ก็อยู่มานานนะ
มานานมาก
เออเดิมแล้วอ่ะเขาเป็นร้านกาแฟ แล้วก็เริ่มขยับขยายมีที่พัก เลี้ยวเข้าไปในนี้เป็น
แต่เขาให้จอดข้างนอก
อืม
เพราะว่า มันแคบ
อุ้ยข้างหน้าก็มาดูดาวสิมีไร่ทอร์นาโด
ยังนี่พี่เคยไปแล้วเส้นนี้ ที่ไปบุกตะลุยออฟโรดมาเส้นนั้น
อ๋อ อืม
ไปไหนก็ไม่รู้อ่ะวิ่งไปอย่างไกลอ่ะอ้อมเขาอ่ะ
โอ้โหขึ้นใหม่ซันนี่แคมป์
ซันนี่แคมป์เปิดใหม่เยอะมาก
อืม
เปิดใหม่ค่อนข้างเยอะนะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้
สาย Camping
มอไซค์เมื่อกี้2คันใช่ไหม
อ่า
ข้างหลังกี่คันแล้วเนี่ย
สาย Camping ก็เยอะขึ้น
ใช่ เอาจริงผมไม่ใช่สาย Camping หรอกถึงแม้ผมจะไปเที่ยวดอยอ่ะ ผมก็ยังเลือกแบบสบายอยู่ดีแต่ถ้ามันมีความจำเป็นที่จะต้องกางเต็นท์ผมก็กางได้นะ จริงผมเป็นคนรักสบายนะครับ ถ้าเลือกได้คือนอนโรงแรม
ลุยก็ได้เต็นท์ก็ได้
ไม่ถึงหมายถึงแบบถ้าหาได้ก็
อันนี้ได้อะไรคะ
หาสบายอันนี้เป็นแพนโดล่า
ขวามือ
เดอะ
อ๋อเราเคยมาใช่ไหม
พี่อ่านถูกไหมเดอะแพน เดอะแพนเขาเปลี่ยนชื่อแล้วเขาเปลี่ยนชื่อเป็นเดอะแพน
เดอะแพ นเขายายเที่ยง อื
แต่ก่อน
ม
น่าจะเป็นอีกชื่อหนึ่ง ไม่ใช่ชื่อนี้นะครับ โอยานแม่ไหมเนี่ย BMW หรือเปล่า
BM
โอ้มีแต่รุ่นใหญ่มาว่ะ
คือเขาก็ต้องรีบแซงอะถ้าเขาอยู่หลังรถกระบะก็ฝุ่นอะ
ฝุ่นใช่ครับต้องรีบไป
อันนี้อะไรอีกเนี่ยโอ้โห
อันนี้อ่านไม่เห็นนี่
โอ้โหลงไปนี่ก็มีอีก
ก็มี เยอะ เหมาะสำหรับคนชอบแบบลุยๆนิดหน่อย
อืม ใครล้างรถก่อนขึ้นมามีร้องไห้
เจ็บปวดเลยแหละ
เมื่อก่อนน่ะก็คิดว่ามันคงจะสุดที่มาดูดาวแล้วแหละ เนาะ
ใช่
อันนี้ร้านนี้วิวสวยอาหารอร่อยทุกอย่าง
นี่ ข้างหน้าของเราเป็นมาดูดาวนะครับมีไร่อะไรไร่ชาทิสาด้วยแล้วก็มีมาดูดาวอยู่ติดกัน
บัวลอยก็อร่อย อืม ชาลีสา อืม
ใครชอบที่ไหนก็เข้าที่นั่น
อันนี้เพิ่งเปิดเมื่อก่อน private มาก
นะครับ เออใครชอบที่ไหนเข้าที่นั่นนะครับ เพราะว่ามาดูดาวเนี่ยจริงๆเป็นวิวกินอาหารตอนเย็นสวยมาก
อืม
ได้ดูวิว
มี terrace สะพานออกไปแล้วก็ถ่ายรูปกับวิว
ใช่ใช่ ใช่เนี่ยอยู่ทางด้านขวามือของกล้องนะครับ
อืม
ถ้าทุกคนดู
ต้นตำรับมาก่อนการมาก่อนใครเลยก็คือมาดูดาว
มาก่อนใครใช่ โอ้ยตอนนี้คือ
แล้วก็มีทางให้เราได้ไปอีก
แล้วเราจะไปต่ออันนี้คือทางแบบเรียกว่าสุดทางแล้วล่ะ
อืมแต่เขาก็บุกเบิก
ไปตันเลย แต่
เนาะทำที่ท่องเที่ยวไปอีก
ภูชมดาวบ้านภูชมดาว
อุ้ยอันนี้เริ่มแบบไม่มีฝุ่นแล้วเริ่มสวยแล้วเพื่อน ไม่รู้
ที่ไหนอ๋อที่ไหนครับอยู่ที่เขายายเที่ยงครับตอนนี้นะครับอยู่ที่เขายายเที่ยงโซนที่เป็นไร่ไร่ทอร์นาโดไร่ SSB Park อะครับ ที่เป็นข่าวลมแรงๆอะนะครับ
เขายายเที่ยงคลองไผ่สีคิ้ว
คลองไผ่สีคิ้วนครราชสีมาหรือเราเต็มๆเลยนะ
อืม อืม
เผื่อ
ต้องบอกจังหวัดด้วย
บางคนไม่รู้ว่าที่ไหน
อืม
เออ
แวะมาเที่ยวโคราชได้นะ
ได้มาเที่ยวกันได้
ปากช่องคลองไผ่ก็มีเขายายเที่ยงค่ะ
ช่วงนี้บอกเลยว่าอากาศเย็นมากขนาดอยู่ข้างล่างอ่ะที่เป็นไม่ได้อยู่บนเขายังเย็นเลย
อืม
ตอนกลางคืนนะครับ
อันนี้รถได้บอกไหมข้างนอกเท่าไหร่
29
อ๋อยังดีกว่าอ๋อร้อนร้อน
ตอนนี้ร้อน แต่ตอนนี้ร้อนแต่ว่ากลางคืนอ่ะเย็น
อืมอุ้ยมี ATV ในนี้ด้วยอ่ะ
อยู่
ไล่อยู่เลยเอ้ยจะถึงยังอ่ะ
นี่ไง ยังเราจะเจอไล่ทอร์นาโดก่อนนะถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
มาได้ง่ายๆนี่ไง ATV มาอีกแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคอยดูคอยดู
ใครชอบขับรถ ATV นี่กำลังจะมาคุณรู้นะเอามาเป็นแก๊งเลย
มีมอไซค์นำก่อน
ใช่
อุ้ย safety เรียบร้อย
จริงๆ จริงๆเนี่ยผมสามารถรถผมไปวิ่งเส้นพวกเขาได้นะผมไปบุกมาแล้ว
อุ้ยดีอ่ะน่ารักอ่ะ
มีตอนนึงผมมาเที่ยวถ่ายรูปเนาะผมมาสำรวจเส้นทางใหม่
Safe Haven นี้ดังนะเนี่ย
ๆเหรอ
เออลานกลางเต็นท์ด้วย
อ๋อเซฟแฮปเว่น
เออ โหการก่อสร้าง
สุดยอด
อืมต่อไปไล่ทอร์นาโด
เดี๋ยวพาสาลี่ไปวนเล่นไล่ ข้างหลังดีกว่า พี่เป็นชน
อันนี้อะไรเนี่ยลานกลางเต็นท์ไล่ภูผาตะวันดาว
ไล่ภูผาตะวันดาว แนะนำให้
แต่ Safe Haven นะดังจริงสวยด้วย
อ่าใช่
ยังไม่ถึงอีก
อยากนะของเราคือเกือบสุดทางก็คือเป็นสองลานกลางเต็นท์สุดท้ายนะครับที่อยู่ สุดท้ายเลยนะ
สูงสุดของเขายายเที่ยง
ใช่อยู่ในสุดละ แต่ว่าผมว่าจะพาแฟนผมไปเที่ยวอ้อมเล่นด้านหลังก่อนรอบหนึ่งแล้วค่อยเข้า ไล่อุชาไล่
อันนี้อะไรครับ
นี่อะไรเราดูป้ายก่อนนะ ตรงนี้นี่ก็คนเยอะนะ อะไรนะ ลานกลางเต็นท์อะไรอ่ะอ่านว่าอะไรอ่ะ
คาสาเหรอ
คาสาเหรอ อ่านไม่ออกกับภาษาอังกฤษคืออ่อนแอมากเลยอ่ะ
เออ ได้แต่ภาษาลาว
เออ
อยู่โคราชแต่ว่าเรา
อันนี้ใหญ่นะลานใหญ่นะลานใหญ่
เฮ้ยมีเสาไฟด้วยอ่ะเธอ
ใช่แต่ว่าเขาไม่ได้เปิดนี่ คือถ้าเขาให้เปิดใช้ไฟก็น่าจะต้องเสียเพิ่ม
อืม เนี่ยมีไฟฟ้า
แต่เราไปดูไร่บูชาก่อน
ข้างหน้าเป็นไร่ทอร์นาโด
สุดท้ายมันจะแบบ โอ้อยู่ลึกจริง
SSB ถึงยัง
ๆยัง ไม่
ดูดิต้นไม้เป็นส้มหมดเลยอ่ะ
เออ ไม่มีทางได้เขียว
โอ้โห
รถเก่งรถเก่ง
อุ้ยพี่เต๋อเอารถมาไหมเนี่ย
เกี่ยวรถ เกี่ยว BM
แกก็ต้องเอารถแกมา
เกี่ยวเจ้ากระบะเกี่ยวอะไรก็ได้รถไอแบบ Fortuner เลย
อืมอืม
ขนของมา
อืม อืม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 
คงไม่เอาคันนั้นมาหรอกมันขนไม่ได้
อืม
อันนี้
โอ้สำรองน้ำนี่นะ
ภูผาม่านหมอกเลี้ยวกันแล้ว2คันนะครับคันที่นำหน้าผมนะครับ เขาพักที่นี่นะครับมาด้วยกันหรือเปล่า
อาจเออ
อาจจะเพราะว่าเขาเลี้ยวไปพร้อมๆกัน
อืม
เรายังไม่ถึงครับเราไปต่อ
เรายังไม่ถึงนะ ไปกันต่อ
เราอยู่ลึกมากครับ
อืมมีหินก็ลดฝุ่นได้
เดี๋ยวสักพักก็น่าจะเป็นลานกางเต็นท์แหละ
อืม
มันยังเป็นส่วนตัวอยู่
ระวังสัตว์เลี้ยงข้ามถนนอยู่ที่นี่นะเขาจะเลี้ยงแพะกัน
บิ๊กเบียร์แคมป์ผมไม่เคยได้ยินชื่อ น่าจะเป็น ลานกางเต็นท์ใหม่ เนี่ย ผมจะเริ่มรูดแล้วทีนี้
ฝั่งนี้ก็สวยอ่ะ เฮ้ยไล่ทอร์นาโดป้ายใหญ่มาก ให้เพื่อนๆดูขวามือ
ขวามือนะครับหันกล้องครับ
อืม
ปั๊บ
ค่อยๆค่อยๆขับไป
หันกล้อง
อุ้ยบ้านพัก
นี่คือไร่ทอร์นาโดที่ทุกคนชอบเห็นคลิปว่าเต็นท์ปิว คือที่นี่
อืม
ผมเคยมาแล้วกับเพื่อน
ลมแรงมาก
ผมมากับเพื่อนครั้งหนึ่งมานอนแล้วที่นี่นะครับ สุดยอดเลยตรงนี้ ลมโคตรแรง เหมือนเป็นร่องลมผ่านอ่ะ แล้วก็ด้านหน้าติดกันก็จะเป็นไร่ SSB Park นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดยอดฮิตเหมือนกัน
สอง สองที่เนี่ยเขาดังคู่กัน
ดังคู่กันมาก
แล้วก็อยู่ติดกัน
ใช่ ลองดูรถเต็มเลยข้างบน
แต่เรายังไม่ถึง
เรายังไม่ถึงครับเรายังไปต่อนะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อนะ11คนสุดท้ายนะ
อ้าวเหรอ
ใช่ยังเหลือ11คนที่ยังดูอยู่
โอ้
<laughs> ขอบคุณมากเลยที่ยัง
นึกว่า แต่ช่วงพีคๆ100 กว่าคนเหรอ
ดูด้วยกันขอบคุณมากครับ
เนี่ยเธอมาทำร้านกลางเต็นท์ไว้ใช่ไหม เนี่ยบิ๊กแบร์
เนี่ย
บิ๊กแบร์แคมป์
นู่นพี่ไปลุยแถวนู่นมา ตอนพี่มา
หิวจนหายหิวแล้วเนี่ย
เย้ทุกคนเราจะถึงแล้ว ไร่อุไรชานะครับ คุณเห็นซ้ายมือไหม
คือไม่มีถนนอ๋อ
ซ้ายมือเนี่ยผมไปมาแล้วนะ
อืม
ร่องเนี่ยคือมันจะไปไล่ไปดินไปลุยแม่งโคตรบูอ่ะแต่ไม่พาไปหรอก
แต่ถ้าเราตรงไปนี่คือสุดแล้วนะ
นี่คือสุดทาง
สุดเขายายเที่ยงแล้ว
ครับไอ้ข้างหน้าก็จะเป็นอะไรนะวิว อะไรนะ
วายฮิลเวเล่
วายฮิวนะครับ นี่ก็
ไปทางไหนอะ
เลี้ยวนี่ไงเราก็ปล่อยให้เราเข้าครับ
เหรอไม่ตรง
ถึงแล้วครับไร่อุไรชาทุกคน
ไม่ตรงขึ้นไปเหรอ
ตรงไปทำไมเรานั่นมันอีกอันหนึ่ง
เหรอ อ๋อเหรอ
ใช่ ถึงแล้วครับ ที่หมายของผมนะครับ แล้วผมไปหาที่จอดก่อน
โอ้
ผมต้องไปหาที่จอด
แล้วบ้านเราอ่ะ
นั่นไงขวามือ
อ๋อ อ๋อเราไปจอดใกล้ๆบ้านเนาะ
ซ้ายมือ ใช่ อ้าวเขาจอดนี่กันเลยเนี่ย อ่ะ
อืม
งั้นเราก็ต้องจอดนี่สิ
รู้ด้วย ไปเอาของลงก่อน
เอาของลงก่อน นี่ไง ที่จอดอีกที่นึงแต่เขากางประตูไว้อยู่อะ ไหนอยู่ไหนกันนะ ทักหาหน่อย ทุกคนตอนนี้หาเพื่อนไม่เจอครับผม เฮ้ยน่าจะอยู่หน้าบ้านครับเดี๋ยวไปก่อน
ปวดฉี่แล้วอ่ะ
ไปเข้าที่บ้านเลยครับ นี่ห้องน้ำลงก่อนไหมล่ะ
อืม
ทุกคนคนเยอะมากครับ
อืม
โทรหาให้หน่อยได้ไหม ว่าอยู่ตรงไหน เราจะได้แบบไปถูกทาง นี่ป่ะ นี่ไงถึงแล้ว
เอ้าไม่ต้องโทรแล้ว อ๋อนี่ไงบ้าน
เอารถเข้านี่ดีกว่า ได้ไหม
แล้วเธอกางเต็นท์ที่ไหน ได้ไหม
จอดได้ ตอนนี้ก็มาถึงไร่อุไรชาแล้วนะครับ คนมากางเต็นท์ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แดดตอนนี้ ดีมากแรงสุดๆไปเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของ ลานกางเต็นท์กันดีกว่านะครับ ด้านหน้าก็คือบริเวณลานกางเต็นท์นะครับก็จะมีโซน ด้านนี้ ซ้ายมือของกล้องนะ แล้วก็นู่นเลยครับตรงไปข้างหน้าซึ่งผมอยู่ตรงนี้ ตรงทางด้านซ้ายมือนะครับ มันจะมีบ้านแล้วก็เป็น เรียกว่าสำนักงานของเขาแล้วกัน อยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็รอถ่ายทำแบบพระอาทิตย์ตกอยู่นะ แดดดีมาก นี่คือ ใช้คำว่ากองอำนวยการได้ไหม นะครับบ้านที่ผมอยู่ก็คือสูง อันนั้นคือ3ห้อง นะครับนี่เต็นท์ ที่เอามากางกันก่อนหน้านะ โอ้โห เต็นท์ใหญ่มาก นี่ครับอันนี้คือโซนที่ผมกางกัน คือตรงนี้ นะกำลังเตรียมอุปกรณ์กันอยู่นะครับ นี่เห็นไหม มีตั้งแต่เต็นท์เหลืองไปต้นข้างบนนะแล้วก็ นี่เลย ถึงแล้วนี่คือเต็นท์ผมเองครับเต็นท์เล็กๆ ไปนั่งกันก่อน เนื้อวัว ย่างนะครับอะไรนะ
มันคือส่วนไหน
ส่วนไหนนะครับ
เนื้อเซอร์ลอย
น้ำจิ้มอร่อยไหมคะ
วากิว เหรอ ติดมันซี่โครงอ่ะ ไปจัดก่อน ตอนนี้กำลังเตรียมอาหาร เฮ้ยการลมเสียว่ะ กล้องตัดก่อนว่ะ กล้องตัดก่อนมันยังแบบไม่มืดเลย ลมเสียเลย
เอ้าไปไหนอันนึงอ่ะ มีเสีย
กุ้ง
อ๋อตักไปแล้ว
กุ้งอะไรวะ กุ้งใหญ่ กุ้งใหญ่อันนี้ลายเสือ อันนี้กุ้งลายเสือ
ไปตรงนี้ได้
ถ่านอังคลายครับ
ถ่านอะไร ถ่านเอา
จุดวันเดียวติด
คิดว่าไร้ควันแต่ทำไมมีควัน
อ๋อมันเป็น น้ำจากหัวกุ้งครับ
บิดา
ก็เหมือนแบบหนาวๆต้องฟูดเผ็ดๆไหม ลอง
รอกินอย่างเดียว เรารอกินนะ
ปีใหม่ที่กินมาม่านะครับแต่
เราไม่ทำอะไรตอนนี้เรารอกินนะ วันนี้มีส่องดูดาว ด้วยกล้อง ของพีเตอร์ ฮัลโหล เสียงกล้องดีนะ นี่บ้านพักด้านหลังมี3ห้องนะครับ ฮะเดินเลยครับเดินเลยครับ
อันนั้นใช่ไหม มีน มีนกับพี่ใช่ไหม รอบเผ็ดนี้รอบใครบ้าง
นี่ไงสามคนนี้ครบจบอ๋อของหนูเหรอ
เออ น้องน้ำสามคนแล้ว
ไฟของหนูเหรอ
มาม่า
ไฟหนูนี่ นี่ไง
ได้ฮะถอดเลยยังไม่ได้ใช้ฮะ พี่เขาจะถอดปลั๊กนะไม่มีใครใช้เนาะ
ขณะนี้เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ลมแรงมาก แรงแบบเต็นท์สั่นเลยอะตอนนี้พะวงมากว่าไอ้ที่ตอกหมุดไปเนี่ย มันจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลุ้นกันคืนนี้เนี่ยยังพัดไม่หยุดเลยดูดิ สั่นตลอดเลย แล้วพี่ที่เขามานอน ไอ้ข้างล่างเขาบอกว่า เมื่อวานลมแรงมาก แต่รอดูคืนนี้รู้กันเลยว่าแรงแค่ไหนนะครับ ลมแรงมากนะ ตอนนี้เวลาตี 5เกือบ 50แล้วนะครับ เต็นท์สู้ชีวิตมากตอนนี้ สวัสดีครับทุกคนอันนี้ผม ตื่นมาแล้วนะเกือบ6 โมงเช้านะครับ ลมแรงมากๆเลยนะ โหโคตรเย็นนะ16 องศา ขาสั่นดิกๆเลยอ่ะเนี่ยดูลมดิ ต้นไม้โยกอ่ะ คือสู้ลมแบบนี้กันมาทั้งคืนเลยนะ หนาวจริงหนาวจริง หนาวมากนี่ทรงผมเพิ่งตื่นนะ เพิ่งตื่นยังไม่ได้จัดการอะไรเลยนะครับเดี๋ยวจะไปนอนต่อละ ผมเซอร์มาก นะ อยู่ตรงไฟอยู่ตรงไฟ โอเค หนาวนี่ที่เขายายเที่ยงนะครับเขายายเที่ยงหนาวมาก ดู ไปแล้วผมไปนอนต่อดีกว่า สัก7 โมงค่อยลุก